แม่เพ็ญกับคุณลุงมาเที่ยวค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือ นั่งเรือข้ามฟากจากประเทศนอร์เวย์ไปเดนมาร์ก จากเดนมาร์กก็จะไปต่อที่ เอ่อเยอรมันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือ และกำลังจะลงเรือค่ะ เอาเรือใส่รถมา มาจอดในท้องเรือนะคะ เราก็มานั่งพักผ่อนอยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็มาทานอาหารมาพักผ่อน ส่วนคุณลุงก็ทำงาน แกเอางานมาด้วย เพราะว่างานแกเยอะมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะลงไป เอารถ เพราะว่าเรือจอดแล้วเขาประกาศแล้วค่ะว่าพวกเราจะต้อง ลงไปเอารถ แล้วที่จอดรถมีสองชั้น เรือลำใหญ่มากเลยค่ะ ได้เที่ยวทะเลด้วย แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนไม่ไปนอนไม่หลับ นอนแค่สองชั่วโมงกว่า ก็เลยไม่ได้ถ่าย วิวให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ไปถึงก็ไปทานอาหารแล้วก็นอนเลย ตอนนี้ก็ถึงท้องรถแล้วค่ะ เสียงก็จะหนวกหูหน่อย เพราะว่ามีเสียงรถค่ะ
Hei.
ตอนนี้รถก็กำลังเคลื่อนที่ออกจากเรือเลยค่ะ
Advarsel, farge.
โอ้แสงสว่างน่าดูเลยค่ะ ลงเรือแล้วค่ะ ตอนนี้ลงจากเรือแล้วค่ะ ว้าว มาขึ้นสะพาน อันนี้ก็บรรยากาศทันทีทันใดเลยค่ะ กำลังจะลงเรือ ตอนนี้ก็ฝั่ง ถึงฝั่งเดนมาร์กเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นเรืออีกลำหนึ่งนะคะ เป็นเรือเร็วค่ะ เขาเรียกว่าเรือเร็ว เขาจะนั่งแค่ เออคงไม่นานมั้งคะ ไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้ว เป็นเรือด่วน ส่วนเราเป็นเรือเที่ยวค่ะ ตอนนี้ก็ถึงพื้นเรียบร้อย ตอนนี้ก็ ลงเรือแล้วก็ วิ่งอยู่บนถนนเรียบร้อยแล้วค่ะ สถานที่ที่นี่ชื่อว่าสกาเกนเดนมาร์กค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โชคดีมากเลย อากาศดีแดดดีด้วยค่ะ ภูเขาจะไม่มีนะคะที่นอร์เวย์นี้ภูเขาเยอะที่นี่ ไม่มีภูเขาค่ะ ก็จะเรียบ ดินเยอะกว่านอร์เวย์มาก ตอนนี้เราก็มาถึงเดนมาร์ก เดนมาร์ก <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงเดนมาร์กเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ในเมืองเลยค่ะ กลางตลาดเลย บรรยากาศดีมากเลย ส่วนด้านหลังมันก็เห็นว่าเป็นเมืองเป็นคน ปั่นจักรยาน แล้วก็คนเดินเต็มเลยค่ะ แดดดีมากๆ แล้วก็มีคนทานอาหารนั่งข้างทางเนี้ยค่ะ ไม่กล้าถ่าย เดี๋ยวจะให้ดูด้านเบื้องหลัง <laughs> เห็นเขานั่งทานไหมคะโต๊ะเล็กๆน่ารัก เพราะว่าบรรยากาศดี เรากำลังจะไปเอากระเป๋า แล้วก็จะเอาไปเก็บที่ห้องค่ะ เราไปเช็คอินแล้วเมื่อกี้ เราเอารถมาจอดแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะลากแต่กระเป๋าเท่านั้นเอง ที่จอดก็จะจอดไว้อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ du har tatt med stort håndkle, ja.
Ja.
Jeg tenkte jeg skulle ta med mindre håndkle. Jeg tatt ut igjen.
Ja.
Sånn strandhåndkle.
Ja.
Ja, jeg tenkte spare plass.
Fornuftig, det.
Mm. โอ้หนัก เอากระเป๋าลากก็ไม่ยอมเอา <laughs> แกชอบสะพาย <laughs> แกบอกว่าขับรถมาเอง แกก็เลยไม่อยากจะใส่กระเป๋าใหญ่ค่ะ กระเป๋านี้มันง่ายดี เอาอะไรก็ใส่ใส่ใส่ ปนกันหมดเลยค่ะ ผู้ชาย กระเป๋าหนึ่งงาน อีกกระเป๋าหนึ่งเสื้อผ้าค่ะ อุ้ยลมแรงน่าดูเลย ว้าว หนาว หนาวเหมือนกันเลยไม่น่าหนาวเลย เย็นเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นหน้าห้องค่ะ แล้วก็เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้แล้วก็อันนี้เป็นห้องของเราค่ะ เปิดประตูเข้าไปเมื่อกี้นะคะ กับคุณลุง เปิดประตู แล้วแม่เพ็ญก็จะรีวิวห้องค่ะ ห้องไม่ใหญ่ค่ะ ห้องเล็กๆ มีตู้เย็น มีตู้เย็นเล็กนิดเดียว เนี่ยค่ะตู้เย็นเขา ก็มีชั้นวางของ มีตู้ห้อยเสื้อผ้าอู้ก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นที่วางกระเป๋าค่ะ มีกระจก มีทีวี มีโต๊ะแต่งหน้า แต่ว่าไม่ไม่มีกระจกให้สองหน้า กระจกอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็โต๊ะอยู่ที่หนึ่งค่ะ อยู่คนละที่ไม่ตรงกันเลย เป็นหน้าต่าง แต่ว่าวิวไม่สวยค่ะ วิวไม่สวย <laughs> เพราะว่ามันมีบ้านมีเรือนมีบ้านช่อง มองไม่เห็นทะเล มาฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงค่ะ คุณลุงก็เอาเสื้อมาผึ่ง เพราะว่าเสื้อแล้วก็กางเกง ที่แกไปกับเพื่อนแกมาเมื่อวานนี้ แกซักมาถึงก็ซักเสื้อผ้าเลย แห้งไม่ทัน แกก็เอามาผึ่งบนเตียงเลยค่ะ เพื่อที่จะได้แห้ง เตียงก็เล็กๆพอดีไม่ใหญ่มาก แต่ที่ห้อยเสื้อเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยที่ห้อยเสื้อกั๊กแล้วก็จะมีปลา <laughs> มีปลา สัญลักษณ์ของที่เนี่ยค่ะ มันติดใกล้ทะเลแล้วก็ห้องน้ำค่ะ ดูห้องน้ำกันว่าเป็นยังไง ห้องน้ำก็ โอเคค่ะ อุ้ยไฟ ไฟแต่งหน้า <laughs> เป็นไฟเล็กๆแต่งหน้า เนี่ยค่ะ เป็นไฟ ไฟแต่งหน้าเล็กๆเล็กๆ เหมือนไฟส่องหน้า มีแก้วสำหรับบ้วนปาก ล้างหน้าแปรงฟันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำมีห้องน้ำโอ้ยเล็กๆนิดเดียว ไม่ใหญ่แต่ก็พอตัวค่ะ ดูสะอาดสะอ้านดี นี่ก็ห้องของโรงแรมที่เดนมาร์กค่ะ ราคาเท่าไหร่ไม่เป็นก็ไม่ได้ เอ่อถามคุณลุงเลยค่ะ รา ราคามาตรฐานก็ประมาณ หกพัน ต่อคืนหนึ่ง ปกติอะค่ะ ประมาณนี้ ที่นอร์เวย์เหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ ก็โอเคค่ะ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ ดูตู้เย็นจะมีอะไรไหม จะเอ๋ ไม่มีอะไรเลยค่ะ โล่งค่ะ สองชั้นเล็กๆ ตู้แข็งกับตู้เย็นอันเดียวกันเลยค่ะ ไม่มีช่องแข็ง เป็นอันเดียว ง่ายๆ เรียบๆค่ะ ไม่มีอะไรเลย ต้องซื้อมาใส่เองเลยค่ะ ตอนนี้ก็เอากระเป๋าไปเก็บแล้วค่ะ แล้วก็ออกมาเดินที่ เอ่อ เขาเรียกว่าถนนคนเดินค่ะ ก็ยังคึกคักกว่าที่นอร์เวย์นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองเที่ยวอะค่ะ แล้วคนก็ นั่งดื่มนั่งทานอาหารกันตากอากาศ โอ้ที่นี่ก็ใช้จักรยานเยอะเลยค่ะ